เตะเลยค่ะ เตะเลย เตะมาหาแม่เลย ดึกดื้อ ดึกดื้อ เอาหัวชนเลย จ้า ขนมคานเล่นเลยลูก สนุกดี คานเล่นเลยลูก กลับบ้านเดี๋ยวแม่พาอาบน้ำ <laughs> ขนมชอบไหมจ๊ะ <laughs> งงเหรอลูก มันคือสนามลูก แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จหรอก วิ่งมาหาแม่เลยลูก มาไหม กลัวปะลูกวะ มาเร็ว